ยายไอหาปลาเองด้วยว่ะ เด็กไม่มีแม่ก็เงี้ยแหละ หากินเองฮ่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกนายด้วย
ก็มันสกปรกเหมือนพ่อขี้เราแกไงล่ะแด่
คุณย่าเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ คุณย่าตัวร้อนจี๋เลย
มันจะอะไรกับชีวิตกูนักหนาวะไอ้สองคนพ่อลูกเนี่ยตัวปัญหากูชิบหายแล้ววะกูช่วยมึงรอบสุดท้ายแล้วนะรอบหน้ากูไม่ช่วยมึงแล้ว
เร็วๆดิ อย่าให้กูโมโหหิวเลยฮะเดี๋ยวมัน
จ้ะ
แหม
เฮ้ย เจอหอยแล้ว หู หอยใหญ่มากเลย
หมาตัวไหนมันมาขโมยของในนากูอีกแล้ววะ ฮะอุ้ย ไอไอ เอ๊ะอีกแล้วเหรอวะ หอยเจ๊เนี่ย มีไว้ขายเว้ยไม่ได้มีไว้บริจาคเป็นเด็กเป็นเล็กหัดขโมยนะ เป็นเพราะแกนั่นแหละไม่มีแม่คอยสั่งสอนพ่อก็ขี้เมานิสัยมันเลยถึงเป็นแบบเนี้ย
หนู
ไม่ต้องมาเถียง คราวหน้าคราวหลังถ้าไม่มีใครคอยสั่งสอนแกเนี่ยฉันจะสั่งสอนแกเองมานี่ เอาไป ไป เฮ้ย ไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับใคร
เอ้ายายไอ เป็นอะไรอีกแล้วน่ะ มานี่สิ ร้องไห้อีกละวันๆเอาแต่ร้องไห้น้ำตาเคยแห้งบ้างไหมเนี่ย มีอะไร
ก็ วันนี้พ่อของหนูก็อยากกินหอย หนูก็เลยไปเก็บหอยแล้วอยู่ดีๆพ่อเอเขาก็มาว่าหนู ว่าพ่อกับแม่ของหนูสารพัด หนูผิดเหรอที่หนูไม่มีแม่ หนูผิดเหรอที่พ่อหนูเมาเหล้าอ่ะ
น้อย อีปะเอะ หอยก็ไม่เคยขายกินก็ไม่เคยกินที่ไอเด็กหนุ่มพวกนั้นนะให้ไปฟรีๆที่เด็กน้อยแบบเนี้ยไม่ยอมให้แบบนี้มันลำเอียงกันชัด ได้เดี๋ยวอีนิ่มคนเนี้ยจะทำให้มันรู้เอง ไปไอมากับน้า หืม อีปะเอปากเก่งดีนักนะมึงอ่ะ มึงต้องเจอกู กูจะปล่อยน้ำเข้านามึงให้มันเน่าไปเลย
ว้าย ใครใครใครปล่อยน้ำเข้านากูแบบนี้วะโอ๊ยแบบนี้ข้าวกูก็ตายหมดนะสิ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
นานิ่มนานิ่มพาหนูมาที่นี่ทำไมหรอคะ
นี่ไง ดูสิ น้องหอยไงอยากได้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง มา
โอ้มีเยอะแยะมากเลยอ่ะ แต่ จะไม่มีคนมาไล่เราใช่ไหมคะ
มันจะมีใครกล้ามาด่าเราล่ะก็ลองมาด่าดูสิฉันจะด่าให้ยับเลย ไปเก็บหอยเร็ว อืม เหนื่อยอ่ะไม่ไหวละ อ๋อ
พู ได้หอยเยอะเลย
<laughs> ใช่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
นานิ่ม นานิ่มเหมือนกับแม่ของหนูเลย
นี่ ถ้าฉันมีลูกเหมือนเธอเนี่ยนะ ฉันก็คงจะโชคดีมากเลยอะ นอนกินเฉยๆแล้วก็อ้วนตุบไปเลยแต่ติดที่ว่าไม่มีผัวดิ
งั้นนานิ่มสนใจมาเป็นแม่ของหนูไหม
อืม ไม่เอาอะ ให้ฉันคบกับพ่อเธอเนี่ยนะไม่ยอมขึ้นคานดีกว่าไม่มีผัวตลอดชีวิตก็ได้ไม่เป็นไร
นานิ่มมาก
ไปไปไป ดูหอยสิ